สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นช่วงตลาดคอมเมกโดยที่ตัวเลขเศรษฐกิจภาคการบริการและภาคการผลิตของสหรัฐในคืนวันศุกร์ได้แก่ Fed Service พี เอ็ม ไอ และ Fed Manufacturing พี เอ็ม ไอ ออกมาลดลงกว่าที่คาดการณ์บ่งชี้ว่าถึงภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐที่อ่อนแอลง ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวลดลง โดยเปิดตลาดในวันศุกร์ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ห้า จุด ก่อนจะขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่จุดแปดสี่ จุด และทำจุดต่ำสุดที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสองหนึ่ง จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดห้าหนึ่ง จุด ด้านค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าขึ้น โดยค่าเงินบาทในวันศุกร์เปิดตลาดที่ สามสิบห้าจุดศูนย์ห้า บาทต่อดอลลาร์ ก่อนแข็งค่ามาปิดที่ สามสิบสี่จุดแปดสอง บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดหก บาทต่อดอลลาร์ ภาพรวมค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าขึ้น จากภาวะเศรษฐกิจของไทยฟื้นตัวดีขึ้น โดยเฉพาะจากการท่องเที่ยว ซึ่งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวทะลุ หนึ่งร้อย ขอโทษค่ะ สิบ ล้านคนตามคาด สำหรับกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวันศุกร์ขายออก สามจุดสี่แปด ตัน ปัจจุบันถือครองที่ เก้าร้อยสิบจุดสี่ ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวในลักษณะ Sideway Up โดยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบเหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญอีกครั้ง วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ และแนวต้าน สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ